อันนี้มีความแบบ unboxing ของแท้เลยนะคะ ชอบมากนี่เพิ่งเคยเห็นนะหมายถึงว่าเห็นที่เคาน์เตอร์มาแหละ แต่ว่าเพิ่งเคยเป็นเจ้าของครอบครองนะคะ DIOR ก็ต้องคู่กับ CHANEL นะคะ วันนี้ฝ้ายซื้อรุ่นสีชมพูมานะคะ คือ Eau Tendre นะคะ เลือกหนึ่งกลิ่นที่จะใช้ไปจนตายก็คือแน่นอนก็คือต้องตัวนี้ <laughs> จริงๆ ชอบมาก ราคาคือเป็นหมื่นเลยนะคะ แพงมากนะคะ น่ารักไหม เป็นแบรนด์เดียวที่ฝ้ายรู้สึกว่าเราต้องง้อเขาเวลาไปซื้อถามว่าเป็นราคาแรงไหม เอาจริงๆเนี่ย soft มากแล้วนะคะของ Hermes นะคะ เป็นกลิ่นเดียวกับกระเป๋าเลยอะอันนี้ไม่ได้ใส่นะเลยดมได้ <laughs> เยอะเนาะ ก็แบบนี้แหละสนุกดีนะคะ มันเป็นราคาเพิ่งจะเริ่มต้นของเขานะคะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยไปซื้อมาอยู่ที่ประมาณแสนนิดๆนะคะ แสนหน่อยๆนะคะ ก็คือไม่ได้แรงมากถึงขั้น 3-4 แสน 5 แสนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเป็นล้านอะไรอย่างนี้นะคะ คือไม่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอฝ้ายอีกครั้งนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะฝ้ายกลับมาพร้อมกับการรีวิวเช่นเคยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ จะไม่ใช่การรีวิวน้ำหอมนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่าการเปิดถุงSHOPPINGนะคะ ที่ฝ้ายไปซื้อมาเหล่านี้นะคะ จะเรียกว่าอะไรนะ เป็น unbox shopping bag อะไรประมาณนี้ยูทูบเบอร์ชอบเรียกกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝ้ายคือจะรีวิวพวกน้ำหอมอะไรประมาณนี้เนาะ ครั้งนี้นะคะ อยากจะลองทำบ้างนะคะ เพราะตัวเองเนี่ยชอบSHOPPINGมากนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ในเพจฝ้ายนะคะ ก็คือคอมเมนต์กันมาว่าunbox หน่อย เปิดถุงหน่อย อยากรู้ว่าซื้ออะไรมาบ้าง เป็นยังไงบ้าง ฝากติดตามกันด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเนาะ ฝ้ายSHOPPINGตัวนี้มาค่ะ DIOR นะคะ ใน DIOR วันนี้นะคะ จะมี 2 อย่างนะคะ ที่ฝ้ายไปSHOPมานะคะ เป็น Miss Dior Silky Body Mist นะคะ แล้วก็เป็น Dior Joy นะคะ Foaming Shower Gel นะคะ เดี๋ยวจะมาแกะรีวิวกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้ราคา 100 ml อยู่ที่ 1,950 บาทนะคะ อันนี้มีความแบบ unboxing ของแท้เลยนะคะ คือแกะใหม่ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขวดใสๆแบบนี้นะคะ คือจะเหมือนน้ำหอมมากเลยนะคะ แล้วก็คือขวดด้วยความเป็น DIOR อ่ะ เขาจะเป็นแบรนด์ที่เน้นความเป็นลูกคุณหนูมากๆอยู่แล้วนะคะ คือขวดสวยมาก ดูดิ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่น้ำหอมนะ มันจะเป็นแค่กลิ่นเดียวกับน้ำหอม Miss Dior Blooming Bouquet นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการเหมือนเติมผิวระหว่างวันที่บางทีบางคนผิวแห้ง ฉีดตัวนี้เข้าไปนะคะ มันก็จะชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็ให้กลิ่นหอม หรือว่าอาบน้ำเสร็จ อยากที่จะให้ตัวหอมๆ แต่ว่าไม่ได้อยากแรงถึงขั้นฉีดน้ำหอมนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นน้ำนะคะ ก็คือฉีดลงไปที่ผิวได้เลยนะคะ ก็คือจะดีงามมาก เหมาะกับช่วงซัมเมอร์หรือว่าคนที่ผิวแห้ง ตัวนี้คือ Miss Dior Silky Body Mist นะคะ ตัวแรกนะคะที่ซื้อมา แล้วก็ตัวที่2นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Dior Joy นะคะ ตัวนี้เป็น Foaming Shower Gel นะคะ จากน้ำหอม Dior Joy นะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ 200 ml เลยนะคะ ราคาก็คืออยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ถามว่าราคาแรงไหม แรงมากนะคะ คือที่อยากได้เพราะว่าเราเป็นคนชอบใช้น้ำหอม Dior Joy อยู่แล้วนะคะ คือมันจะเป็นทางน้ำหอมที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับจริตเราเวลาเราไปSHOPPINGราคาหนึ่งคือน้ำหอม Dior Joy เนี่ยมันดูเหมือนราคาขวดละเป็นหมื่นเลย คือมันหอมฟุ้งเบอร์นั้นจริงๆฝ้ายเรียกว่าน้ำหอมเลยนะ น้ำหอมแก๊งนางฟ้า เป็นผู้หญิงสวยงามมากๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยมาจัดตัว shower gel ของเขานะคะ เพื่อความติดทนตึบๆขึ้นไปอีกนะคะ เพราะอย่างที่รู้กันนะคะ ยิ่งเราใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับพวกแบบเครื่องต่างๆประทินผิวไม่ว่าจะเป็นครีม เป็นโลชั่น เป็น shower gel เป็นอะไรต่างๆนะคะ น้ำหอมเนี่ยมันจะยิ่งติดทนขึ้นไปอีก เพราะว่าเขามีพื้นฐานเดิมของกลิ่นนั้นที่ตัวเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นขวดเหมือนน้ำหอมเลย สวยงามมากๆนะคะ มันเป็นแค่เป็นขวดพลาสติกแทนนะคะ ถ้าคุณซื้อน้ำหอม มันก็จะเป็นขวดแก้ว แต่คือเป็นทรงนี้เป๊ะเลย ชอบมาก นี่เพิ่งเคยเห็นนะ หมายถึงว่าเห็นที่เคาน์เตอร์มาแหละ แต่ว่าเพิ่งเคยเป็นเจ้าของครอบครองนะคะ ลองเปิดดู กลิ่นแบบน้ำหอมเป๊ะเลยนะคะ แค่อยู่ในรูปแบบของ shower gel เอ้ยดีมากเลยอะชอบมากเลยนะคะ น่ารักมาก และก็คือฝาเฝอนี่ก็คือน้ำหอมเลยเป๊ะ ปังอลังเวอร์ ตามราคานะคะ 2,000 สวยงามมาก แล้วก็เปิดถุงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อนว่าเอาอะไรดีอ่ะตัวนี้ดีกว่า เขาก็ต้องมาคู่กันเนาะ DIOR ก็ต้องคู่กับ CHANEL นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือ CHANEL นะคะ Shopping Bag นะคะ ขอหยิบออกมาก่อนนะคะ ก่อนเขาค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ ตัวนี้คือกล่องจาก CHANEL นะคะ อันนี้ไม่ใช่กล่องกระเป๋านะ เป็นกล่องน้ำหอมนะคะ ก็จะมีเป็นโบนะคะ
ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นริบบิ้นเนาะประมาณนั้นนะคะ
ซึ่งแกะแล้วก็จะมี 2 ขวดนะคะ คือไปซื้อมา 2 กลิ่นนะคะ ก็คือ Chanel Chance Eau Tendre นะคะ แล้วก็ Chanel Coco Mademoiselle นะคะ เห็นไซส์ไหม ไฟซื้อมาไซส์ไม่เท่ากัน ตัวนี้ไซส์100 ตัวนี้ไซส์200 เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงซื้อไซส์200 มานะคะ เดี๋ยวเปิดที่ Chanel Chance Eau Tendre ก่อนนะคะ ตัวนี้ 100 ml นะคะ ราคาเคาน์เตอร์ไทยอยู่ที่ 5,100 บาทนะคะ Chanel Chance Eau Tendre เป็นตัวที่ฝ้ายรีวิวค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่มันใช้ง่ายที่สุดแล้วในตระกูลเริ่มต้นของ Chanel คือถ้าเกิดใครอยากใช้น้ำหอม Chanel แล้วก็เน้นมาทางหวานน่ารักกลิ่นแบบไม่ได้ใช้ยากจนเกินไป Chanel มีน้ำหอมหลายที่ใช้ยากมากๆเลยก็มี พวกแบบ Exclusive ไปเลยอะไรเงี้ยกลิ่นแบบ เข้าไม่ถึงจริงๆอะไรเงี้ยฝ้ายว่าใครที่อยากจะลองเริ่มเล่นอะมาในตระกูลแบบเด็กๆใช้ง่ายๆนะคะ ตระกูล Chance คือคำตอบที่ดีมากๆ เพราะว่ากลิ่นเขาเข้าถึงง่าย มันเป็น step เริ่มต้นของการเล่นน้ำหอม Chanel นะคะ วันนี้ฝ้ายซื้อรุ่นสีชมพูมานะคะ คือ Eau Tendre นะคะ ก็น่าจะคุ้นเคยกันนะคะ เพราะว่ารีวิวบ่อยมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือเหมือนเริ่มรู้จักน้ำหอม Chanel ไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็อยากจะเน้นความหรู ความฮารุฮารา ความมาดาม ความแพง ความรวยนะคะ ก็มาจัดตัวนี้ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายใช้ตัวนี้มาเป็นประจำอยู่แล้ว ชอบมากๆ love มากๆ การที่เราจะมีไซส์200 มันก็ไม่แปลก เพราะว่าฝ้ายใช้จริงๆเป็นประจำตลอดนะคะ วันนี้นะคะไซส์ 200 ml ที่ซื้อมานะคะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ แต่ว่ามันได้ไซส์ 200 เลยไงหมื่นก็จริง แต่ว่ามันได้ไซส์ใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ Chanel ไซส์ 200 ให้ดูกันนะคะ ใหญ่มาก ซื้อแล้วไม่เสียดาย เพราะว่า love เขามากจริงๆ ใครติดตามฝ้ายจะรู้ว่าฝ้ายชอบ Coco Mademoiselle เป็นที่สุดนะคะ เลือกหนึ่งกลิ่นที่จะใช้ไปจนตาย ก็คือแน่นอนก็คือต้องตัวนี้ <laughs> จริงๆ ชอบมาก ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้คือไซส์ 200 ml นะคะ เทียบฝ่ามือฝ้ายได้เลยนะคะ พอดีเป๊ะเวอร์นะคะ ขวดนี้เป็นน้ำหอมที่ฝ้ายรักที่สุดแล้วนะคะ บางคนรู้สึกว่า Chanel ความเป็นมาดามความแพงจะแก่ไหม Chanel Coco Mademoiselle EDP นะ ตัวนี้คือ EDP นะ ไม่แก่เลยดีงามมาก แล้วก็ไปต่อนะคะ เมื่อกี้ลืมไปคือเพื่อซื้อ DIOR มาใช่ไหมแต่ว่า DIOR เนี่ยเขามีอยู่ 2 ลายนะคะ คือลาย DIOR ธรรมดานะคะ กับเป็นลาย DIOR ที่เป็น Luxury ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ เขาจะเขียนเลยนะคะว่าเป็น Christian Dior นะคะ จะไม่ใช่ DIOR แบบ DIOR เหมือน DIOR เมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Christian Dior นะคะ คือเขาจะเป็นลาย Luxury ของแบรนด์ DIOR นะคะไอ้เจ้าตัวนี้มา อวดอวดนิดนึง ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า DIOR Miniature Coffee นะคะ เป็นของปี 2020 นะคะ ซึ่งปลายปีเนี่ยส่วนมากเนี่ยทุกลายน้ำหอมนะคะ เขาจะออกพวกน้ำหอมที่เป็นแบบ Exclusive ปลายปีนะคะ ซึ่งจะให้ดูกันจ้า ดูนะ น่ารักไหมคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมจิ๋วนะคะ จาก Christian Dior นะคะไซส์มินินะคะ คือไซส์ 7.5 ml นะคะ คือจะเป็นขวดเล็กๆ แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ น้ำหอมในไซส์ใหญ่ของเขานะคะ หมายถึงว่าเป็นขวดแบบนี้แต่เป็นไซส์ 100 ml นะคะ ราคาคือเป็นหมื่นเลยนะคะ แพงมากนะคะ ซึ่งถามว่าฝ้ายชอบกลิ่นไหน ความจริงคือมันหอมทุกกลิ่นเลยนะคะ แต่ที่ฝ้าย love หลักๆนะคะ ก็จะมีพวกเนี่ยค่ะ มี Lucky มี Holy Peony Roof Tapaga ก็หอมนะคะ หรือว่า Rose Kabuki ก็คือดีมากเหมือนกันนะคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายจะเน้นสะสมมากกว่านะคะ ใครจะไปกล้าใช้ขวดแบบนี้เนอะปะมันน่ารักมากเลยนะคะ รู้สึกว่า happy ที่ได้มีมานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาหมดไปนะคะ ก็คือจะตามหายากมากๆเลยนะคะ ก็เลยไปจัดมา ซึ่งนี่ก็พูดถึงแต่น้ำหอมไปเนาะ เดี๋ยวขอพูดถึงน้ำหอมอีกสักตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทางด้านพวกกระเป๋าต่างๆ ก็คือจะเป็นแบรนด์นี้ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นชินมากๆเลยนะคะ น้อง LouisVuitTon นั่นเองนะคะ วันนี้ฝ้ายไปซื้อน้ำหอมมานะคะ ไม่ใช่กระเป๋าหรือรองเท้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นน้ำหอมนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะกันให้ดูนะคะ เป็นน้ำหอมของ LouisVuitTon นะคะ ที่เอาจริงๆฝ้ายเนี่ยไม่เคยใช้น้ำหอม LouisVuitTon มาก่อน packaging เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาก็จะมีเป็นเหมือน การ์ด มาให้ด้วยนะคะ เป็นการ์ดที่เราเขียนได้เผื่อเราจะเอาไปให้ใครก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็จะมีโบ ก็ได้เจ้าตัวนี้มา อันนี้เป็นกลิ่นที่พูดตรงๆว่าไม่ชอบตอนแรกที่ได้กลิ่นเลย แต่สาเหตุที่ซื้อมาจะเล่าให้ฟัง ตัวนี้คือ Louis Vuitton นะคะ รุ่น California Dream นะคะ เห็นกล่องสีเขาไหม สีน่ารักมาก สีคือแบบเขาเรียกว่าเป็นสีของท้องฟ้าตอนที่พระอาทิตย์ตกที่ LA นะคะ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง เพราะก็ไม่เคยไป LA นะคะ ด้วยการที่เห็นเราสีกล่องแบบนี้แล้วนะคะ สาย Unicorn Lover ฟรุ้งฟริ้งอย่างเรานะคะ ก็คงไม่พลาดนึกออกปะจากกล่องเนี่ยเห็นไหมว่าเขาแกะซีลมาแล้ว เพราะว่าฝ้ายขอให้เขาสลักชื่อให้ นี่ค่ะขึ้นมา นี่คือมันจะมีชื่อฝ้ายเห็นไหม อันนี้คือสลักเอาไว้เลยนะคะ ว่าเราเป็นเจ้าของขวดนี้นะคะ ก็เป็นฝาแม่เหล็กนะคะ คือจะแบบดูดเลยนะคะทันทีปึ๊บนี่นะคะ LV ซึ่งตัวนี้เป็นไซส์ 100 ml นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 9,000 ปลายๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะฝ้ายซื้อของไปเยอะมากจำราคาไม่ค่อยได้ด้วยส่วนตัวเนี่ยไปลองฉีดกลิ่นที่เคาน์เตอร์มาแล้วก่อนที่จะซื้อเขามานะ คือฉีดแล้วก็เดินวนในช็อปสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันหอมนะคะ ก็เลยจัดมานะคะ ใครชอบน้ำหอมโทนหอมเย็นๆ ติดนุ่มๆ แป้งๆนะคะ ก็มาลองตัวนี้ได้นะคะ California Dream นะคะ ชื่อน่ารักด้วยนะคะแล้วก็มาถึงแบรนด์สุดท้ายนะคะ ที่จะรีวิวกันในวันนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากคือถุงก็คือเตี้ยมากนะคะ Hermes นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่เจ้าถุงเล็กก่อนละกันนะคะ จะได้จากเล็กไปใหญ่เนาะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ คือเจ้าน้องส้มนะคะ หรือว่าน้องมานะคะ หรือว่า Hermes นะคะ เป็นแบรนด์ที่ทุกครั้งที่เดินเข้าไปเนี่ยเสียวสันหลังทุกครั้ง คือของเขาในช็อปเนี่ยราคาแรงทุกชิ้นเลยนะคะ ซึ่งตัวแรกที่ฝ้ายจะรีวิวกันนะคะ ก็คือเปิดตัวน้องกันนะคะ น้องคนนี้นะคะ เป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเปิดกันให้ดูนะคะ
ขอเมาส์นิดนึงเรื่องแบรนด์ Hermes เป็นแบรนด์เดียวที่ฝ้ายรู้สึกว่าเราต้องง้อเขาเวลาไปซื้ออันนี้แชร์ประสบการณ์ความรู้สึกส่วนตัวนะ ทุกๆแบรนด์ที่ผ่านมาที่ไป SHOPPING เนี่ย การที่เราเข้าไปในช็อปของเขาอะเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงอะแบบดูแลเราดีมากๆ ยิ่งล่าสุดไปซื้อเนี่ย Louis Vuitton มาเขาดูแลดีมากๆเลยนะคะ คือแบบ happy มาก แต่ว่าอันนี้ไม่ได้จะมา discredit หรืออะไรนะ แต่แค่ว่าทุกคนน่ะถ้าเคยเข้า Hermes น่าจะเคยเจอประสบการณ์เดียวกันมันเหมือนเราไปง้อเขานิดนึงอะเหมือนเราต้องง้อเขาเพื่อที่จะซื้อของของเขาอะไรประมาณนี้ไว้เทปหน้าถ้ามีโอกาสนะคะ จะมารีวิวประสบการณ์การเข้าช็อป Hermes มากกว่านี้นะคะ พูดเยอะไปแล้ว ขอรีวิวของดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นclic clac นะคะอ่ะเปิดกล่องมาแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะเจอเป็นถุงผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ
ก็ข้างในเขานะคะก็จะมีเป็นสมุดเล่มๆแบบนี้นะคะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะ นะคะ อันนี้ฝ้ายซื้อเป็นเขาเรียกว่ากำไลเนาะภาษาง่ายๆนะคะ ก็คือกำไลข้อมือนั่นเองนะคะฝ้ายซื้อมาเป็นสี rose gold สีขาวนะคะ หรือเขาเรียกว่าสี blanc นะคะ ตามภาษาของ Hermes นะคะ ก็คือเนื้อเขาจะเป็นสี rose gold แบบนี้นะคะ จะเป็นไซส์ PM นะคะ ก็คือเป็นไซส์เล็ก เป็นไซส์ข้อมือที่เล็กที่สุดของ Hermes นะคะ วิธีการใส่นะคะคือการบีบนะคะ แล้วก็หมุน ตัว H ขึ้นนะคะ แล้วก็กางออกมานะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ที่ข้อมือนะคะปึ๊บนะคะ นี่นะคะ เราก็ล็อกปิดตัว H ปึ๊บ ฝ้ายเป็นคนชอบสี rose gold อยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็พอได้ซื้อมาใส่แบบนี้ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันเป็น rose gold แล้วก็เป็นขาว คือชุดสีขาวก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายในการใส่อย่างนี้นะคะ ก็ใส่ออกมาแล้วก็เห็นไหมก็ขึ้นมากนะคะ สวยมาก ชอบนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถามว่าเป็นราคาแรงไหม เอาจริงๆเนี่ย soft มากแล้วนะคะของ Hermes นะคะ ตัวนี้ชอบมากนะคะ ให้ 10 เต็ม 10 เลยนะคะ happy นะคะที่นี่ โอเคค่ะ เราจะไปตัวที่ 2 นะคะ ซึ่งมาถุงไซส์กลางนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ คนก็น่าจะเดาออกนะคะ ว่าไปซื้ออะไรมานะคะ
เดาออกกันไหม
เปิดให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรมา รองเท้าค่ะ ศัพท์ของ Hermes นะคะ ก็จะมีชื่อรุ่นของรองเท้านะคะ ซึ่งรุ่นที่ฝ้ายซื้อมาเนี่ยเขาเรียกว่าโอลานนะคะ ORAN นะคะ แบบใหญ่โตโอลานอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะแยกมาเป็น2ข้างแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็นถุง Hermes ชอบมากเพราะว่าถุงเขาเหมือนกระเป๋าเลยนะคะ อันนี้ข้างหนึ่งนะ เดี๋ยวแกะอีกข้างหนึ่งก่อน ซึ่งนางเป็นรองเท้าแตะที่สวยมากของ Hermes นะคะ คือฝ้ายรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นมาในตลาดเยอะก็คือมีของก๊อปคือเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันสวยจริงดู casual แล้วก็ใส่ได้ง่ายนะคะ แต่ว่าของจริงเนี่ยก็คือจะมีน้ำหนักมากๆ แล้วก็กลิ่นเขาคือจะเหมือนกระเป๋าเลยนะคะ เป็นกลิ่นเดียวกับกระเป๋าเลยอะ่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่นะเลยดมได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม แต่ศัพท์ Hermes เรียกว่าสีโกนะคะทุกคน โกนะคะ โกแปลว่าทองอะค่ะ ใช่ แต่ว่ามันคือน้ำตาลนะคะ เขาเรียกว่าเป็นโอลานสีโกนะคะ เยอะเนาะ ก็แบบนี้แหละสนุกดีนะคะ ซึ่งราคาของคู่นี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 เช่นกันนะคะ 20,000 กว่าๆนะคะ ประมาณนี้ happy นะคะ สมน้ำสมเนื้อจากราคา Hermes นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย อันนี้ทุกคนไม่ต้องหวังนะว่าฝ้ายจะได้Birkin หรือ Kelly มานะคะ ยังนะคะ ยังไม่ได้นะคะ ไปแกะมาไว้ก่อนแล้วนะคะ ถึงบ้านก็คือแกะเลยนะคะ ไม่รอช้านะคะ ก็คือจะมีโบเขานะคะ ที่เขาห่อกล่องมาให้นะคะ แต่ว่าฝ้ายเปิดไปแล้วไง นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือน้องpicotin นะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นเหมือนทรงขนมจีบเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นถุงเล็กๆแบบนี้มาให้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นพวกอุปกรณ์นะคะ ในการที่จะล็อกกระเป๋านะคะ คือจะมีเป็นกุญแจนะคะ แล้วก็แม่กุญแจแบบนี้นะคะ
ซึ่งก็จะมาในด้วยกันถุงผ้าแบบนี้นะคะ
ฝ้ายซื้อมาในรุ่นนี้เป็น Gold Hardware นะคะ ทุกอย่างก็เลยจะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ
แล้วก็กระเป๋านะคะ
กระเป๋าเขาก็จะเป็นอะไรก็คือจะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ กระเป๋าของเขานะคะ เราสามารถที่จะถือแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือจะเป็นหยิบจับง่ายนะคะ เป็นบาสเกต เป็นกระเป๋าทรงตะกร้าเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากที่จะปิดกระเป๋านะคะ เราก็สามารถใช้เนี่ยค่ะ ตัวที่เขาเป็นสายมาให้นะคะ ดึง แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัว เจ้าเนี่ยค่ะ เข้าไปนะคะ มันก็คือจะล็อกเอาไว้แบบนี้นะคะ เป็นตัวถ่วงให้กระเป๋ามันเป็นทรงแบบนี้นะคะ นอกจากตรงนี้เขานะคะ ข้างในเขาก็จะไม่ได้มีอะไรให้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นมีแค่ตา Hermes นะคะ แล้วก็ก้นเขานะคะ คือจะเป็นปักหมุดสีทอง แบบนี้เอาไว้นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ เป็นใบที่เรารู้สึกว่ามันใช้ง่าย แล้วก็มันเป็นราคาเพิ่งจะเริ่มต้นของเขานะคะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยไฟซื้อมาอยู่ที่ประมาณแสนนิดๆนะคะ แสนหน่อยๆนะคะ ก็คือไม่ได้แรงมากถึงขั้น 3-4 แสน 5 แสนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเป็นล้านอะไรอย่างนี้นะคะ คือไม่ใช่นะคะ สามารถจับกระเป๋า Hermes ได้นะคะ ในราคาแบบไม่ได้รุนแรงจนเกินไปถึงขั้นแบบเกือบล้านอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็คือจะมีความเป็น Luxury ตามสไตล์ Hermes อยู่แล้วนะคะ ในกระเป๋าเขานะ ก็คือไม่เสียใจที่ซื้อมานะคะ เอาจริงๆถามว่ามันแพงไหมหลักแสนอะมันแพงแหละ แต่ว่าด้วยความที่เราชอบไง อยากจะมีกระเป๋า Hermes สักใบหนึ่งอะไรอย่างงี้ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยบอกตรงๆก็ยังไม่เคยมีกระเป๋า Hermes เลยนะคะ นี่เป็นใบแรกที่ฝ้ายซื้อของ Hermes นะคะ แล้วก็เป็นใบที่ SA เสนอขายให้ด้วยนะคะ ถามว่าความคุ้มค่านะคะ ฝ้ายว่ากระเป๋าหรือว่าของต่างๆ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือว่าหลักล้านนะคะ ถ้าเราว่ามันคุ้มอะตัวเราก็จะรู้เองว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม เพราะเราเป็นคนจ่ายนึกออกไหมมันไม่ใช่แบบให้ใครมาพูดว่าเธอซื้อของแบบเนี้ยไม่คุ้มเลย เธอซื้อของแบบเนี้ยคุ้มมาก ฝ้ายว่ามันอยู่ที่ตัวเรา มันไม่ใช่แบบการที่คนอื่นจะมาบอกว่าเธอซื้อแบบนี้ไม่ถูกต้อง เธอซื้อแบบนี้ผิดอะไรเงี้ย ในเมื่อหนึ่ง ถ้ามันเป็นเงินของเรา และเราไม่ได้เดือดร้อน เราไม่ได้ไปกู้เงินใครมา เราไม่ได้ไปขโมยเงินแม่มานึกออกไหม เรา happy อ่ะ มันจบ แล้วเราก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน มันก็จบ วันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยของข้างหน้าเนี่ยคือกระจายระเกะระกะมากเลยนะคะ ขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ ถ้าชอบให้ฝ้ายรีวิวเปิดถุงSHOPPINGหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นกระเป๋ารองเท้าน้ำหอมนะคะ ก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าบอกกันไว้ด้วยนะคะ จะได้มีแรงในการSHOPPINGต่อไปนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย